ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้เนาะวันนี้นะคะบาร์บี้จะมาดูดวงความรักให้กับราศีมิถุน หรือราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวจะดูวันที่ให้ วันที่จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนาการแบ่งวันที่เป็นแบ่งวันที่แบบตะวันตกนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นดวงแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง เรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ จะเหมือนในคลิปเลยแต่เป็นดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวบาร์บี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ แบบนึงนะ มีมิถุนายน เมษาโอเค ประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้บาร์บี้เปิดคอร์สสอนอยู่ทั้งหมด ห้า คอร์ส เป็นราคา Early Bird นะคะ สอนจริงต้นเดือนมกราคมนะคะ คอร์สแรกเป็นยิปซี Advance นะคะ เป็นสอนไพ่ยิปซีเนี่ยแหละ แต่ว่าในในขั้น Advance คอร์สที่สองนะคะ จะเป็นคอร์ส Romantic Angel นะคะ เป็นคอร์สไพ่นางฟ้าตัวนี้นะคะ ไพ่ Oracle เรื่องความรัก คอร์สที่สามจะเป็นคอร์สเกี่ยวกับไพ่พระพิฆเนศนะคะ การงานการเงิน การประสบความสำเร็จ คอร์สที่สี่จะเป็นคอร์สเบอร์มงคลนะคะ บัญชีมงคล ส่วนคอร์สที่ห้าเป็นคอร์สที่จึ้งมากนะคะ ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วทุกคนรีบๆมาสมัครเลย เป็นคอร์สจิตวิทยาคอร์สแรกของบาร์บี้เลย สำหรับคนที่อกหักเสียใจเป็นซึมเศร้านะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับตับพิการอาหารไม่ย่อยนะคะ รู้สึกแบบไม่โอเคกับความรัก รู้สึก move on จากใครไม่ได้ เครียดแค้น อาฆาตแฟนเก่า หรือแบบอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องแฟนเก่าเนี่ยนะคะ ลงคอร์สนี้ได้เลยนะคะ จากประสบการณ์ช่วยมาหลายพันเคส แล้วก็เอ่อเรียนจิตวิทยามาเยอะมากของบาร์บี้เนี่ย จะเปิดคอร์สนี้เป็นคอร์สแรกเพื่อที่จะช่วยคนให้คนปลดล็อก แล้วก็สามารถที่จะ move on จากแฟนเก่าได้ ดังนั้นนะคะ อยากให้รีบลงเรียนกันเลย เพราะว่าคอร์สจริงเนี่ยราคาถ้าสอนแล้วนะคะ จะราคา สี่พัน up บวกๆคอร์สจิตวิทยาของบาร์บี้จะราคาแบบค่อนข้างจึ้งอยู่นะ เออ แต่ถ้าใครมาทันก่อนที่บาร์บี้สอนจองทันนะคะ ที่ยังไม่เต็มเนี่ยนะคะ ตอนนี้คือมีเพื่อนสนใจกันเยอะมาก ถ้าใครมาทันราคา Early Bird จะได้ราคาไม่ถึงหลักพันจ้า ถึงวันนี้คุณไม่เห็นค่าบาร์บี้บอกเลยว่าวันหน้าคุณสมัครก็ไม่ทันแล้วนะคะ วันนี้คุณอาจจะไม่เห็นค่า คุณอาจจะไม่ได้อกหัก เฮ้ยบาร์บี้ก็ไม่ได้เสียใจไม่อยากลงคอร์สนี้ แต่ต่อไปนะคะ บอกเลยว่าราคาขึ้นอย่ามาร้องโอดครวญ เพราะว่าคอร์สนี้มันอาจจะช่วยให้คุณไม่ต้องมาดูดวงซ้ำหลายรอบ บอกเลยว่าถูกกว่าราคาดูดวงได้ซ้ำเนาะ และใครที่สนใจนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกแคบหมูนะคะ บอกเลยสีคือดื้อมาก ไม่ได้แต่งสีใดๆเลยคือสีจริงนี่ ชิ้นใหญ่บะเบ้งเลยนะคะ อื้อหือกรอบอร่อย รสชาติดี เอาไปโรยข้าวสวยร้อนๆหรือว่าเอาไปกินกับ ส้มตำ เอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกคือดือมากนะคะ ใครที่สนใจนะ ชิ้นใหญ่บะโบ้งเลยนะคะ ก็แอดไลน์มา มีสินค้าอีกเยอะมากมายเลยนะคะ หลายอย่างเลยเนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีมิถุน ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง เอาคนมีคู่มีคนคุยก่อนเลยละกัน นะคะ บอกเลยว่ามันมีในเรื่องของการคบซ้อนนะคะ รักสามเศร้าขึ้นมากับความสัมพันธ์นี้ นะ บาร์บี้มั่นใจเลยว่าคนที่เข้ามาดูมักจะไม่ค่อยเป็นคนทำหรอก ส่วนมากก็จะเป็นคู่กรณีของคุณนี่แหละที่คบซ้อนนะคะ คือบาร์บี้รู้สึกว่าคุณน่ะ จิตใจของคุณนะ เอาตัวตนแล้วก็ความรู้สึกของคุณน่ะ คือคุณอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์เนี้ย เดินออกที่กับ เหมือนอะไรที่มันเป็นแบบรักซ้อนอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันแบบไม่ดี อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยไม่สบายใจในเรื่องของความรัก คุณอยากที่จะเดินมันเดินออกไปจากจากความรู้สึกนี้ไปแล้ว เพราะว่า คุณเองก็รู้สึกว่า มันมันทำให้สุขภาพจิตของคุณอะเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อยากที่จะ เหมือนโอเคขึ้นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ อยากที่จะเดินหนีออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที เพราะว่ามันมันจุกอกนะคะ มันแน่นอก ต้องยกออกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันไม่ไหวแล้วนะคะ กับความสัมพันธ์ แล้วคุณก็รู้สึกทรมานด้วยนะคะ ก็คือเหมือนแบบเป็นการโดนหักหลังแหละ การนอกใจ การโดนโกหก การโดนทำอะไรลับหลัง ซึ่ง คือคุณอาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อน หรือมันอาจจะเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้ทั้งรู้อยู่แก่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนไปไปมาๆเนาะ มันมีการสับราง เหมือนเขาก็น่าจะไปสานความสัมพันธ์ของคนอื่นด้วย แล้วก็มีตัวคุณด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะมาก่อนหรือมาหลัง แต่ว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ยเป็นคู่ของคุณหรือคนที่คุณคบอยู่อะไรเงี้ย คือคุณก็รู้สึกแบบเสียใจอะไรเงี้ยนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็บาร์บี้มองว่าคุณเองก็ ไม่อยากจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอะ อยากจะ อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีนะคะ แต่ว่ามันก็เข้มต้องต้องทำตัวเองให้เข้มแข็งอะ ทั้งๆที่ รู้ว่าเขาอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไป หรือว่าเหมือนแบบในช่วงเวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับเรา เขาอาจจะแบบเออแวบไปหาคนอื่นบ้างอะไรบ้าง คือคุณก็เหมือนไม่รู้ว่าเออแฟนของคุณเนี่ยเขาเป็นแฟนของเราจริงๆคนเดียวหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็พยายามที่จะเก็บความรู้สึกนี้มาโดยตลอด ก็คือเหมือนรู้ว่าแฟนเจ้าชู้อะไรเงี้ย แต่ทำไงได้ก็รักไปแล้ว แล้วเราก็เลือกคนคนนี้ไปแล้วอะไรเงี้ย คือยังไงก็ต้องคนคนนี้ปะวะอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราต้องยอมจำนนนะคะ กับสิ่งที่เราเลือกแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ มันเหมือนกับว่าพยายามใจนิ่งอะ พยายามที่จะแบบเหมือนหลีกหนีความเป็นจริงอะไรเงี้ย พยายามที่จะเดินหนีความเป็นจริงนะคะ เพราะว่าจริงๆคุณก็ไม่ค่อยอยากจะรับรู้เรื่องราวความจริงสักเท่าไหร่ เพราะความจริงมันก็ทำให้คุณเจ็บปวดอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าคนของคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงเนาะ คนของคุณเขาคิดเขารู้สึกยังไง เจ็ดดาบ เขาเป็นคนขี้โกหกอยู่นะ หมายถึงว่าเขาก็เป็นคนที่แบบว่า เหมือนก็โกหกอะ่ะ เออ ก็โกหกอยู่ เป็นคนที่แบบว่า พูดไม่จริงบ้างอะไรบ้างนะ อืม นี่คือนิสัยของเขาเลยนะ ไพ่ The Devil ก็มีความแบบ โกหก มีความพูดไม่จริง มีอะไรแบบเนี้ย เออ ไพ่แฮงแมน ก็มันเป็นนิสัยเขาไปแล้วอะมันรู้สึกว่าคนที่คุณเลือกคุณก็รู้นิสัยเขาอยู่ลึกๆแหละว่าเขาเป็นคนแบบนั้นเนาะ เอ่อถามว่าเขาเป็นยังไงเขาก็ยังคงเป็นแบบนี้เขายังคงเปลี่ยนตัวเองไม่ได้นะคะแต่เขาก็ไม่รู้หรอกนะเขารู้ว่าภายใต้ความอดทนของคุณเขาไม่รู้หรอกว่าคุณต้องทนอะไรมามั่งทนอะไรมามากแค่ไหนอะไรเงี้ยคือเขาก็รู้สึกว่าเขาแฮปปี้ที่จะทำแบบนี้เขาอยากทำอะไรก็ทำนะมันเป็นเหมือนความสบายใจของเขาอะไรเงี้ยตัวคุณเองก็ค่อนข้างอดทนยังไงก็ต้องอดทนแบบนั้นนะคะก็ในเมื่อเลือกแล้วเนาะที่จะคบกับคนคนนี้หรือเลือกที่จะอยู่กับคนคนนี้ตั้งแต่แรกเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราตัดสินใจไปนะคะก็เลยบอกว่าเขาเป็นนิสัยเป็นยังไงตั้งแต่ตอนแรกเขาก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ เอ่อเกี่ยวกับคนที่โสดไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ที่โสดไม่ชัดเจน มันไม่มีความรู้สึกว่า คือเขาอ่ะอาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวนะ นะคะก็คือต้องดูให้ดีๆนะคือเขาไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะภายใต้ความไม่ชัดเจนของเขาอะแล้วก็บางคนเนี่ยบางเคสคือเขาอาจจะมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะที่เขามายุ่งกับคุณคือคุณต้องดูให้ดีๆนะว่าเขาแบบโสดจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าบาร์บี้บอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากเลยว่าที่คนคนนี้จะไม่โสดนะคะ นะก็คือต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะแล้วก็บาร์บี้มองว่าตัวคุณเอง คืออาจจะ ต้องระวังนะคะในเรื่องของการโดนหลอกนะคะทำให้เสียใจภายหลังก็คือถ้าเกิดสมมติว่าจะรอคนคนนี้หรือตัดสินใจว่าโอเคอยากได้คนคนนี้จริงๆนะบาร์บี้ก็อยากจะให้คุณเผื่อใจเอาไว้เพราะว่ามีเกณฑ์สูงมากว่าเขาจะคบซ้อนนะคะก็คือไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวแล้วคนที่คุณไปเล่นอยู่ก็คืออาจจะเล่นกับไฟด้วยเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดจาดีมีแต่คนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แปลกใจว่าถ้าเกิดเขาจะแบบ ดูเป็นคนทรงเสน่ห์ดูเป็นคนที่แบบว่าใครๆก็ตกหลุมรักเขาได้ง่ายแม้กระทั่งตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่แปลกเนาะอืมก็คือต้องระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยเนาะระวังจะไปตกหลุมพรางเสือนะคะระวังจะเป็นเหยื่อของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า อืมคุณคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณ บาร์บี้รู้สึกว่ามันเป็นการจีบจีบกันแรกๆเริ่มเริ่มกันมากกว่าตอนนี้เหมือนเขาก็ยังรู้สึกกับคุณมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนแล้วก็มองว่าตัวเขาเองอาจจะมีครอบครัวหรือมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะนั่นคือสิ่งที่ตัวคุณต้องไปสืบเอาเนาะนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนแล้วไอ้สิ่งที่เขามาเที่ยวไร้เที่ยวคือกับคุณเนี่ยก็คือเขาเหมือนแบบสับรางมานะคะก็ต้องดูให้ดีๆมันมีโอกาสสูงมากเลยว่าคนคนนี้จะไม่โสดแล้วก็มายุ่งกับคุณนะคะนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงชัดเจนกับคุณไม่ได้อันนี้ต้องระวังด้วยเนาะส่วนคนที่โสดสนิทเลยนะคะโสดสนิทเลยนะ บอกเลยว่าให้ระวังคนมีเจ้าของแล้วหรือว่ามีคู่แล้วเนี่ยมายุ่งกับคุณนะคะมาจีบคุณมาอะไรแบบนี้คุณต้องดูให้ดีๆก่อนนะคะก่อนที่ตัดสินใจคบกับใครเนาะสังเกตคนที่มีคู่เนี่ยมันจะดูไม่ยากนะคะบางทีบางเวลาที่เขาแบบอยู่กับเราเราไม่สามารถที่จะแบบโทรหาเขาได้ตลอดเวลาหรอกทุกคนมันจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าเขาอยู่กับแฟนและเขาแบบเหมือนจะไม่ available หรือไม่รับโทรศัพท์เราอยู่บ่อยครั้งอะไรเงี้ยหรือว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาบางช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะติดต่อเขาได้บางช่วงเวลาเขาก็ติดต่อเรามาไม่ได้อะไรเงี้ยคือบางทีมันดูง่ายๆหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนไม่ได้พาเราไปหาที่บ้านไม่ได้แบบเปิดเผยเราในโซเชียลอะไรแบบเนี้ยนะคะดูได้ไม่ยากหรือเราแท็กอะไรไปเขาก็ไม่ตอบรับอะไรเงี้ยคือการที่จะคุยกับใครจะดูกับใครก็ดูให้ดีๆละกันว่าเขาโสดจริงๆหรือเปล่านะคะระวังโดนหลอกได้นะคะคนที่โสดเนี่ยให้ระวังคนมีเจ้าของเนาะหรือว่าการหลอกเป็นตัวเลือกนะคะมีคุณด้วยมีอีกคนด้วยมันจะเข้ามาเนาะบาร์บี้รู้สึกว่า ตอนนี้ถ้าคุณพักอยู่ก่อนนะคะยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครหรือแบบตัดสินใจที่แบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ยังไม่ได้มีใครอะไรอย่างเงี้ยบาร์บี้รู้สึกว่ามันก็อาจจะเหมาะสมนะในช่วงเวลานี้หมายถึงว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่คนโสดจะมีแฟนนะคะมันมีโอกาสที่จะเสียใจหรือว่าจะมาเสียดายทีหลังได้นะคะถ้าเลือกคนผิดเนาะบางทีการเป็นโสดยังมีค่าดีกว่าแบบ ไปเป็นคนที่มีเจ้าของแต่ก็แบบไร้คุณค่าหรือว่าเขาไม่แคร์ไม่แยแสหรือคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ยมันน่ามันน่ากลัวกว่าเยอะเนาะความโสดบางทีมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะคะโอเคนะคะฝากไว้ให้คิดเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บาร์บี้ด้วยนะคะถ้าใครที่อยากดูดวงส่วนตัวอยากเรียนดูดวงหรืออยากเรียนคอร์สไหนแอดไลน์มาได้หรืออยากซื้อของแอดไลน์มาได้เลยนะคะด้านล่างที่บาร์บี้ปักหมุดไว้ที่ช่อง description ด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย